แซน วิศาพัชโพสต์ถึงคดีแตงโมไว้แบบนี้ ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์สนั่น จากที่ทราบกันดีว่าแซน วิศาพัชเป็นหนึ่งในห้าคนบนเรือที่ถูกสงสัยในเหตุการณ์ที่นักแสดงสาวแตงโมนิดาพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทดับกลางเจ้าพระยาในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา โดยแซนก็ได้เคลื่อนไหวไล่ฟ้องคนที่หมิ่นประมาท โดยเฉพาะคนที่ดังๆ มีชื่อเสียง ล่าสุดแซนก็ได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว โดยบอกว่าหวังว่าคงไม่ยัดเยียดบทจำเลยจำเป็นให้เพื่อตามใจกระแสสังคมนะคะ แย่พอแล้วกับการเป็นผู้ต้องหาในความผิดที่ตัวเองไม่ได้ทำ พร้อมกับมีแคปชั่นที่ระบุต่อว่า ความยุติธรรมมีไว้สำหรับทุกคน ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อกันเป็นจำนวนมากครับ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ